อยากมีมือที่เร็วขึ้น ตีได้ไวขึ้น ตีคมและละเอียดมากขึ้น คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมอานนท์นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการที่เราสามารถเพิ่มความเร็วมือได้ภายใน 10 วันนะครับ ถ้าทุกคนลองทำตาม 3 ขั้นตอนที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ ผมรับประกันได้เลยว่ามือของคุณต้องเร็วขึ้นครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมได้แรงบันดาลใจมาจากไมค์จอห์นสตันนะครับ เขาเป็นครูสอนกลองใน YouTube ที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ เขาเคยทำคลิปนี้ไว้เมื่อเป็น 10 ปีแล้ว แล้วมันเป็นคลิปแรกที่ผมเห็นแล้วผมลองเอามาใช้กับตัวเองแล้วผมเฮ้ยรู้สึกว่ามันได้ผลจริง ๆ แล้วแบบเราพัฒนาขึ้นจริงๆ โอเค ก่อนเราจะมาเข้าถึง 3 ขั้นตอนนะครับผมขอบอกก่อนว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดในการที่เราจะเล่นให้เร็วขึ้นเนี่ยคือเราต้องเล่นให้เร็ว ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราเล่นให้เร็วตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องในการเพิ่มความเร็วของเรานะครับไม่รู้ทุกคนเคยเป็นหรือเปล่าตอนที่ฝึก paradiddle แรกๆเนี่ยคือมือผมเนี่ยสามารถตี single stroke ได้เร็วกว่านั้นมากๆนะครับผมก็เอ๊ะคิดว่าทำไมวะทำไมเราถึงตี single stroke ได้เร็วกว่า paradiddle แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่เราสามารถทำได้อย่างนั้น เป็นเพราะว่าตอนที่เรากำลังตี paradiddle เนี่ยเรายังต้องคิดถึงมันอยู่ เราคิดว่าเฮ้ยอันไหนมันคือขวา อันไหนมันคือซ้ายทำให้เมื่อเราคิดเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติของเราไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มที่นะครับทำให้ความเร็วที่แท้จริงของมือเราเนี่ยมันยังไม่ออกมา ซึ่งวิธีการฝึกก็คือการฝึกอย่างช้าๆไปก่อน เพื่อให้กล้ามเนื้อเรามันจำ pattern ที่เรากำลังจะตีนะครับ ซึ่ง key หลักๆ ก็คือความแม่นยำและความถูกต้องของการตีนะครับ ถ้าเราตีช้าๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถตีอย่างถูกต้องและแม่นยำทำให้พอเราคล่องขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มความเร็วขึ้น และมันก็ยังเป็น pattern ที่ถูกต้องอยู่ เพราะว่าการที่เล่นเร็วโดยที่เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เราเล่นได้เนี่ยมันก็เหมือนกับการขับรถโดยไม่มีเบรกนะครับ มันก็น่าจะอันตรายน่าดู โอเค เข้ามาถึงขั้นตอนแรกของการฝึก 10 วันนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกให้เราลองวัดก่อนว่าความเร็วปัจจุบันของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่แบบฝึกหัดที่ผมจะให้ทุกคนทำเนี่ยคือ5 rudiment นี้นะครับ Single Stroke Double Stroke Paradiddle Paradiddle Diddle แล้วก็ Flam Tap ครับ วิธีนะครับง่ายๆเลย เราเริ่มจาก 60 เลยครับ ตีเป็นเขบ็ต2ชั้น พอเราตี 60 BPM เป็นเขบ็ต2ชั้นได้แล้วเนี่ย เราลองเพิ่มเป็น 65 70 75 80 ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ว่าเฮ้ยเราไม่สามารถตีมันได้แล้วมันแบบมันเร็วเกิน หรือว่ามันฟังดูแบบยากนะครับ ฟังดูแบบออกจะเละนิดหน่อย พอเราหา tempo ที่เราตีได้นะขนาดนี้เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเขียนลงในกระดาษหรือว่าในโน้ตในมือถือก็ได้นะครับว่าวันที่ 1 ตี pattern ไหนได้กี่ BPM บ้าง ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลงมือปฏิบัติธรรมจริง ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลดความเร็วจากความเร็วสูงสุดที่เราตีได้เนี่ยมาลงประมาณ 20-30% นะครับให้เป็นความเร็วที่คิดว่าเราสามารถเล่นมันต่อเนื่องได้ 5-10 นาที โดยที่เราไม่พักยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเราตี Single Stroke ได้ 100 BPM ให้เราตีที่ 70 หรือว่า 80 นะครับ โดยการที่วันแรกเนี่ยเราตี 70 พอเราตี 70 ให้เราตั้งเวลาที่เราอยากจะฝึกแต่ละ pattern นั้นๆนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยผมมี hack อย่างหนึ่ง hack นี้เนี่ยมันเป็น hack ที่ทำให้ผมสามารถฝึกได้นานมาก คือเราเอา pad กลองเนี่ยมาตั้ง แล้วเราก็เปิดคอมเปิดทีวีนะครับ แล้วผมก็จะตั้งแบบดูอนิเมะหรือดูหนังเรื่องนึงต่อ rudiment 1อันนะครับ ก็สมมติหนังมันแบบครึ่งชั่วโมง 20 นาที หรือว่าชั่วโมงนึงเนี่ยผมก็จะตี pattern นั้นวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟัง nom ไปด้วย แล้วก็ดูหนังนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือเราอาจจะไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังจะทำขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครที่แบบผมเข้าใจว่ามันยากในการที่เราจะตี rudiment เดิมซ้ำๆน่าเบื่อไปนานๆ มันก็อาจจะยากนิดนึง เราก็สามารถฝึกวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้นะผมแนะนำให้ฝึกแค่กับ rudiment หรือว่า pattern ที่มันไม่ต้องใช้ความคิดนะครับ pattern ที่แบบเน้นกล้ามเนื้อเป็นหลักไม่ใช่ฝึกเพลงหรือว่าฝึกอะไรพวกนี้ เพราะว่าถ้าฝึกเพลงหรือว่าฝึกอย่างอื่นแล้วเราดูอะไรไปด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการฝึกนะครับ ก็คือเราอาจจะเสียเวลาฝึกไปโดยที่จริง ๆ แล้วเราเอาเวลานั้นโฟกัส 100%เราอาจจะได้อะไรกับมันมากกว่า การที่เราฝึกแล้วดูอะไรไปด้วยนะครับ โอเค พอเราวางแผนได้เสร็จปุ๊บว่าเราจะตีแต่ละ pattern เนี่ยกี่นาทีนะครับ เราก็เริ่มลงมือปฏิบัติจริงครับ โดยที่ผมแนะนำว่าขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยให้ pattern ละ 5 นาทีครับ ก็คือ Single Stroke 5 นาที Double Stroke 5 นาที Paradiddle 5 นาที Paradiddle Diddle 5 นาที แล้วก็ Flam Tap อีก 5 นาทีนะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 25 นาที ก็ถ้าใครเคยเห็นคลิปซ้อมยังไงให้เก่งขึ้นนะครับ ของผมสามารถกลับไปดูได้ มันจะมี System แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนก็คือ non creative creative main focus แล้วก็ musical application นะครับ ก็สามารถกลับไปดูกันได้ถ้าใครอยากฝึกแบบนี้ โอเค พอเราเริ่มฝึกทุกอย่างตี 5 ทีเสร็จแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าวันต่อมาให้ลองเพิ่ม BPM ขึ้น 5-10 BPM นะครับ ถ้าเกิดว่า 10 มันมากไปลองเพิ่ม 5 หรือว่าจริงๆ สามารถเพิ่มแค่ 2 ก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดสำคัญคือความต่อเนื่องของการซ้อมนะครับ เพราะว่าการที่ถ้าเราฝึกอะไรต่อเนื่องแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า compound effect นะครับ ก็คือเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่ เรื่อยๆแล้วมันจะค่อยๆทะยานขึ้นไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้นะครับเดียวกับการที่เรามาฝึกสัปดาห์ละวันวันเดียวแบบ10ชั่วโมง20ชั่วโมงหรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับพอขั้นตอนที่2เสร็จปุ๊บขั้นตอนที่3เป็นขั้นตอนที่ผมมองว่ามันจะช่วยฮีลใจเรามากที่สุดก็คือแบบมันจะช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการซ้อมมากขึ้นนะครับก็คือการติดตามผลผมอยากให้ทุกคนลองเขียนลงในสมุดหรือเขียนลงในโน้ตก็ได้นะครับว่าวันนี้เราซ้อมเป็นยังไงบ้างเราตีแล้วรู้สึกว่าแบบมือซ้ายเราไม่เท่ามือขวาหรือว่าเราตีแล้วรู้สึกว่า rudiment นี้มันยากกว่า rudiment อื่นให้เราลองเขียนดูนะครับว่าเราซ้อมเป็นยังไงบ้างเรานั่งแล้วเราเฮ้ยเสียสมาธิไปกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยจดว่าเราตีได้กี่ BPM นะครับแล้วก็ดูว่าหลังจาก10วันนี้แล้วเนี่ยวันที่10วันสุดท้ายให้เราลองถ่ายวิดีโอนะครับผมลืมบอกเลยวันแรกก็เราก็ลองถ่ายวิดีโอเราตีไว้ด้วยว่าเราตีอะไรได้บ้างแล้ววันสุดท้ายเราก็มาถ่ายวิดีโออีกทีนะครับแล้วเอาคลิป2คลิปนี้มาเปรียบเทียบกันเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราสามารถพัฒนาขึ้นได้แค่ไหนนะครับโอเคนะครับส่วนอีกอันนึงที่ผมอยากเสริมก็คือ rudiment paradiddle diddle ผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับการตี paradiddle diddle ปกติเนี่ยคือขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายใช่ไหมครับแต่ทีนี้ผมคิดว่าเราฝึกขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้ฝึกมือซ้ายด้วยเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยน pattern นิดหน่อยนะครับเป็นการตีขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วหวังว่าทุกคนจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ด้วยกันนะครับก็ใครที่มี progress ยังไงบ้างหรือว่าหลังจาก10วันแล้วเนี่ยฝึกแล้วเร็วขึ้นไหมหรือยังไงสามารถคอมเมนต์หรือว่า DM มาหาผมใน Instagram ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือว่าสนใจอยากเรียนกลองตัวต่อตัวหรือว่าสนใจ coaching program นะครับก็คือผมจะออกแบบการซ้อมแบบนี้แต่ว่าเป็นการซ้อมที่เหมาะกับคุณนะครับก็คือคุณมีจุดอ่อนอะไรหรือว่าจุดไหนที่อยากพัฒนาเนี่ยสามารถคุยกันได้แล้วก็ผมจะออกแบบการซ้อมทั้งเดือนให้เลยนะครับใครที่สนใจสามารถโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับเป็นการเรียนฟรีครั้งแรกนะครับก็คือคุยกันก่อนได้เลยว่าเฮ้ยอยากพัฒนาตรงไหนฝึกอะไรแล้วดูว่ามันเหมาะกับเราไหมในโปรแกรมนี้นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า Yeah.